สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้นะครับผมก็พามาดูที่ดินอีกแล้วนะครับก็เป็นที่ดินที่อยู่ไม่ไกลจากถนนรังสิตนครนายกนะครับพิกัดตรงนี้อยู่กม.3 นะครับเข้าจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียงแค่3 กิโลนะครับก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับก็เป็นแปลงที่ดินเปล่านะครับขนาด106 ตารางวาก็แปลงนี้สวยนะครับเพราะหน้ากว้างเยอะมากเลยนะครับหน้ากว้างเยอะขนาดไหนด้วย106 ตารางวาเนี่ยครับด้านหน้ากว้างติดถนนที่เราเห็นที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ากว้าง 25 เมตรครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังเนี่ย17 เมตรครับก็เป็นแปลงหน้ายาวๆแบบนี้เลยนะครับฝั่งหนึ่งปลูกบ้านฝั่งหนึ่งทำสวนก็เหมาะสบายพอดีเลยครับก็ที่นี่นะครับก็บรรยากาศดีนะครับเนื่องจากแถวนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับยังมีสีเขียวให้เราเห็นอยู่นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับเพราะว่าตรงข้ามก็มีบ้านคนอยู่นะครับผมพามาดูนะครับไฟฟ้าประปาก็อยู่ที่หน้าแปลงนะครับเพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับที่ใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วทางด้านนี้นะครับเห็นไหมครับนั่นครับนั่นคือสายไฟนะครับเสาไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงขอขยายเขตก็ถึงแล้วนะครับประปาก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับก็สามารถใช้ไฟฟ้าประปาได้ครับที่ดินก็จะเป็นด้านนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับก็ปรับวัชพืชออกไปแล้วนะครับก็อาจจะมีน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับที่ดินเนี่ยจำเป็นนะครับอาจจะต้องปรับถมดินบ้างนะครับเพราะว่า เป็นพื้นสวนเดิมครับแล้วก็เราตัดถนนเข้ามาตรงกลางเนี่ยถนนตรงกลางเนี่ยกว้าง7 เมตรครับ ปรับถมนิดหน่อยแปลงนี้จะสวยมากนะครับแล้วก็ความเจริญอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ความเจริญอยู่ไม่ไกลนะครับเพราะว่าที่เราเห็นหลังจากต้นไม้สีแดงๆนี้นะครับก็จะเป็นอบต.บึงบานะครับก็อยู่ไม่ไกลครับตรงนั้นเป็นถนนคอนกรีตถัดมาอีกซอยก็เป็นที่ดินเราแล้วนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายแล้วจริงๆครับจากปกติ8แปลงเหลือแค่แปลงนี้แปลงเดียวแปลงที่5ครับราคาก็ราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็เป็นที่ดินเงินผ่อนครับท่านใดที่อยากจะมีที่ดินสักแปลงนะครับขนาด100 ตารางวาผ่อนสบายๆแบบ5 ปีนะครับผมมองว่าแปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่สวยแล้วก็เหมาะเพราะเนื่องจากหน้ากว้างแปลงนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆครับดูฮะนี่เส้น กั้นเขตนะครับให้ดูนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับ และแปลงที่5แล้วยังมีอีกแปลงนึงก็เป็นแปลงที่8นะครับท้ายแปลงครับแต่แปลงนี้เนี่ยก็อยู่ช่วงกลางๆพอดีนะครับก็เป็นถนนที่ สวยดีนะครับแล้วก็ผมพามาดูนะครับนี่ครับด้านในครับ ก็ตรงนี้นะครับถมเพิ่มขึ้นก็ประมาณสัก30 เซนนะครับ30 ถึง 40 เซนเนี่ยก็สวยเลยครับสามารถปลูกบ้านได้เลยก็เป็นแปลงที่พร้อมนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับโดยข้อเสนอพิเศษนี้เหลือแค่แปลงนี้แปลงเดียวแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ 088-145-1155 โทรมาเลยครับสวัสดีครับ